สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรานั้นจะมาสอนทุกท่านนั้น ถักท่าพื้นฐานที่สุดของการถักโครเชต์นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านั้นมีชื่อเรียกว่าอาการถัก X นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นท่าที่ง่ายมากๆ จะเป็นยังไงงั้นไปดูกันเลยค่ะ วิธีการถัก X เริ่มแรกนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ให้เราทำ slip knot อย่างนี้ไว้นะคะ โอเค เรามาเริ่มถัก X กันเลยดีกว่า ขั้นแรก ให้เราควักไหมนะคะ ประมาณอย่างนี้ ควักไหมแล้วเราก็ทะลุเข้ามาในห่วงนะคะ จะได้หนึ่งโซ่ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ควัก เข้ามาในห่วงเป็นสองโซ่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะชินมือเนาะก็จะกลายเป็นประมาณนี้ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการถัก V กันต่อไปเลยดีกว่านะคะ โอเค เริ่มแรกนั้น วิธีการถัก V ให้เราแทงเข็มลงไปตรงโซ่ ลงมันต้องถัก คือเวลาถัก V เราต้องแทงลงไปในโซ่นะคะลองถักไปในประมาณโซ่ตรงนี้ แล้วก็ถักลงไป เราก็ดึงไหมที่มันอยู่ข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้ ให้มันเกิดห่วงสองห่วงบนเข็มของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เราควักไหมตรงนี้ลอดผ่านห่วงสองห่วง นี่ค่ะ แล้วเราการถักลายวีต้องทำสองรอบด้วยกันนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ควักไหมขึ้นมา เกิดห่วงสองห่วง ควักไหมอีกรอบ นี่ก็จะกลายเป็นลายวีนั่นเอง